อ้าว สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดี <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เลิกงาน อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ เปิดคลิปมาก็เวียนหัวเลย ใจเอ๋
ไม่มันคุกกี้มุงกี
อืม
สวัสดีค่ะปลาหมึกย่างไหมคะ
เหมือนจะมีอะไร ไหนคะไม่เอาค่ะ
สามตัวร้อยค่ะ เอาฉันหลงทาง
ฝั่งโน้น ชาหาชารีก่อนเดียว ทำอะไรอ่ะ ถ่ายได้ไหม อุ้ย ไปไหนกลับบ้านเหรอ สวัสดีปีใหม่จ้า อุ้ยปาดเบื้องหลังพี่ก้อยอ่ะ พอพอชวนไปบ้าน ไปไหม แรงเสมอ
คิดถึงชาชาเรา
อ๋อ น้องเหรอ น้อง น้อง น้องหมา เจอกันนะที่อุดร ว่าจะไปเลย
ทำไมไปไกลจัง
ไม่ไกลร้อยเอ็ดเอง
ไปเลยแหม
เอา แรง bye bye พี่ก้อย bye bye คนที่สองให้ว่ากัน
มีบางคนเบะปาก
ใคร
อีกแล้ว
อีนี่เหรอ
ใช้ได้เบะปาก
เอาแรงอ่ะให้พี่ก้อยแต่งตัว
พี่ก้อยทำไมหน้าเจ้าเหมือนฉันแท้
ให้พูดใหม่
ก้อยหน้าเจ้าเหมือนฉันอีหลี
เหมือนตรงไหนอะ โอ้ย พอพอ เสร็จยังลูก แม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ เข้ามาแล้ว อุ้ยเจเพชรนอนอ่ะ
เมียตั้งแต่ที่หลังเก็บนี่แม่สเก็บของลงลัง
พี่ตังไปด้วยใช่ไหม
ไป
จับของขวัญนะ
โอเค เอาเอาแบบ เอาแบบดีหรือไม่ดี
เอาแบบแกงกัน
แกงเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่
ของไฟตก
เอ้พ่อพ่อเรียกชื่อผิดเลยสวัสดีปีใหม่ครับ
ร้อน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 
แพรบอกว่าจับของขวัญแบบแกล้งกันนะ
วันไหน
แม่เอาแบบแกงกันนะ
วันไหน
วันนี้
วันนี้
โอ๊ย ตื่นแล้วจะไปไหนดีนะ
ฝาชักโครก
หาซื้อ ไปหาซื้อแถว
แพงอย่าเอาอย่างนั้น
ฝาชัก
แล้วพูดทุกวันเลยฝาจะโคกอ่ะไอ้แพงอ่ะ เป็นไรนะ
ถ้าจะได้ขึ้นมาแล้วจะเอาไปเฮ็ดอย่าง
รู้ไหมไอ้เก่งบอกว่าอะไร
เอาไปตกแต่งห้องน้ำ
เอาฝาชักโครกแต่ว่าที่นั่งไม่ได้ไปที่นั่งอันนี้นะไปที่นั่งยองๆเอาไปปิดออก
ฉันเอานี่ไปจับได้ไหมเนี่ย
พี่จะเอาของที่สาสามารถใช้ใช้ได้จริง
แบบใส่แล้วไง
หนูก็จะสองสามารถจะ
อันนี้ก็ใช้ได้จริง
จริงจะเอาให้จริง
ใส่แล้วด้วย
ไม่ใบดีกว่าโอ๊ย
หอมฉลุยเลย
ไม่ได้ใช้นะเพราะไม่ไม่ได้อันนี้แล้ว เอาไปอันเนี่ยก่อนเอาไปทานต่อ
อุ๊ย
รู้จักไหมคำว่าทาน
วันนี้ได้ฟังเสียงไมค์แบบชัดๆเสียงไมค์ดีมากเลยนะ
ไม่ค่ะคะ
ไมค์แก
เพลงไหน
ทุกเพลงปกติพี่แบบหูอื้อพี่จะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
เอ้า มีการหูอื้อด้วยเหรอ
แต่วันเนี้ยหูพี่ไม่อื้อ เราได้ยินชัดแจ๋วเลยอะ
เราจะไปบ้านพี่อุ๋งอิงกัน
ไปตอนไหน
นู่นแหละ
เช้าเลยแวะไปก่อนเหรอ
ก็ค่อยเลยไปบ้านหนูใช่ค่ะ
เอาของไปให้เขาใช่ไหม
เอาทำไมไปไกลแท้อะ ไปเลยเลยเหรอ
มุกพี่ก้อยพี่ก้อยเลยแล้ว
ไปบ้านพี่อุ๋งอิง
ต้องแวะ
เออแต่ว่าวันนี้พี่ก้อยสอนหนูร้องเพลงนะ
เพลงอะไร
พี่ก้อยสอนหนูแบบการออกเสียงอะไรเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะไปเรียนกับ
ขอหน้าปกหนึ่งสอง
เบิ้งกวนเงี้ยวแม่เนี่ย
<laughs> ก็คือว่าแวะไปก่อนใช่ไหม
ไปไปก่อนแล้วค่อย
หนูมีหนูซื้อของยัง
กระเช้าไงกระเช้าแบรนด์เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปซื้อ
โอเค
ไม่เป็นไรแค่เราตั้งใจพอร์ตไปก็
แค่เราตั้งใจไปเขาก็ดีแล้ว
แมนไอ
โอเคตามขีดตามกันไปเนาะ
ไปต่อไป
อำเภอเมืองเราผ่านอยู่ใช่ไหม
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่ามันอยู่ประมาณเจ็ดสิบโลนี่แหละ
จากเนี้ยเราก็ไปนู่นก่อน
เอาหูมานี่ โอ้
ไป เดี๋ยวพี่ไปรอรถนะ
โอเคค่ะเจอกัน
เดี๋ยวพี่จับจีไปบ้านบ้านเขาก็ได้บ้านน้องโออิง
พี่ชายชอบเดิน โอเคค่ะค่อยไปเจอกัน
หรือว่าจะไปเจอกันที่นู่นเนาะ หนูโทรหาพี่เป็นระยะ แต่พี่
ห้ามล้างหน้านะห้ามเช็ดหน้านะ
โอเค
แม่มีคนเบะปากใส่
ค่อยไปเช็ดบ้านหนู
โอเค
แม่มีคนเบะปากใส่มันตายเด้อ
เอาเจจอนบ๊ายบายหนูเจอกันเดี๋ยวพี่จับจีไปนู่นเลยโอเค ไปพี่เดียว เราจะได้ไปเห็นบ้านน้องโออิงแล้ว
อ่าเบะปากใส่อีกแล้วเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
ชอบแกล้งเห็นไหมเขาชอบแบบ
แก้อะไรเฮ้ยใครเรียกอะ
ใส่ร้ายเราเป็นคนที่น่าสงสาร
จ่าพ่อ เอา รองเท้าลูกสาวไหมนี่ ทักแพงไหมนี่ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง รองเท้าใครฮอพอไหมนี่
ถอดรองเท้าอันนั้นเลย
ไอแพงปะ รองเท้าแพงปะ
ใช่มาของหนู
อุ้ยของแพงของใครเนี่ยของแพงเปล่า
อันไหนคะ
ใช่ไหม เท้าแตะไหม
แม่น
อุ้ยของหนู
แม่ไปไว้ทั้งนั้นให้เอาเอาวางลงให้แม่จ้าวางให้ขอบคุณค่ะ
นาน โอ้ย
เราก็ไปใส่เอาของเจ้าของ
อยู่บนเวที ลืมเนาะลงฝั่งนั้น โอเค <laughs> ก็ยังว่ามีเพลงใส่คนเดียวนี่ โอ้ยลืมรองเท้า ไปมา ไปเดียว เราไปเจอกันที่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกเกอร์ก่อน
ก้อยเถียง ยังไงก็เถียงไม่
เดี๋ยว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 ไปรอรถเด้อ เดี๋ยวไปรอรถ
ไปนะแก
โอเค
เพราะว่าเขาตกลงกันแล้ว
รู้แล้วเดี๋ยวจะไปแวะอันนี้ก่อนบ้านน้องอออก่อน
เออ ก็ไปด้วยกันไง
โอเคจะรอรถ
ก็ไปด้วยกันทุกคน แกฉันต้องเอาเครื่องสำอางไป เมคนางก่อน เพราะว่า หน้านางตอนนี้เหนียวมาก
โอเค ได้ได้เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดจะออกแล้วก็โทรหาจอดรถอยู่ข้างฉันเนาะ โอ้ยลิ้นแข็งหนาวโพด โอเคแม่
เราจะลดหน้าไหม
นะบอกว่าไม่ต้องลบ
ไม่ลบเพราะว่าเราไปงานเช้า
เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนละ
ไปตรงนี้ได้ไหมนี่
ไปเติม
ฮะ ปัดปัดเป๋เลยเหรอ
ตรงพอ
ส่งอะไรอะ
พอโรงเรียน
<laughs> ปัดเป๋เลย
ผมมาคิดอยากงานเศร้าเลย
หน้าเบียดรู้
แก่เวอร์
หน้าเหมือนพอโรงเรียนไหม เหมือนพอโรงเรียนไหม
อะไรแม่ อันนี้ก็ โอ้ยรอก่อนเด้ออีกครึ่งวิจะครบแปดนาทีแล้ว สี่สิบสาม อันนี้เราก็เรามีภารกิจไปกับน้องนะครับ แล้วก็วันหยุดนี้ดีใจจะได้ไปบ้านน้องจะได้แบบไปเออไปเห็นบ้านน้องอะไรเงี้ยตื่นเต้นมาก ขอบคุณที่น้องพี่เตยมานี่จะบอกโปรแกรม
เอาโอ้เดี๋ยวค่อยคุยกันในในในแชท ไปเอาไอ้ของก่อนฉันจะอ้วกฉันพุง
ทำไม เธอเราต้องไปกับน้องนะ
ฉันกินข้าวไม่ได้แล้วอ่ะ
เราต้องไปกับน้องนะ
เธอฉันไปหาหมอก่อนได้ไหม
อ้าวเราจะไปบ้านฮักแพงไหม
ไปแต่ว่า มันก็ต้องผ่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนก่อนจะไปบ้านฮักแพงคือต้องไปบ้านอุ้งอิงกันก่อน
เอาเหรอ
ใช่
ไปเอาของในรถก่อน
รถฉันไงแล้วเธอขี่ตามกันไป
กุญแจรถอ่ะ
คุณใจรถอยู่กับนู่นอาร์ม
อันไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ตามนี้นะ
จะอ้วกแล้วขอโทษนะ
ปิดคลิปให้หน่อย
ไปแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ไม่ไหวจริง
เป็นอะไร
ก็ที่บอกอะไรมันยังไม่หายเลย
เออไปไปไปบ๊ายบายครับ